ได้ครับ
เท้าแพลงด้วยนะเท้าแพลงก็ถือว่าต้องเลยนะครับเจ้า ขวัญนิรันดร์นะครับ
เดี๋ยวตรงนี้
เดี๋ยวก็จ่ายข้างนอกก็ได้นะเดี๋ยวจะให้หมอทำงานก่อน
ได้โอเค
ก็ ขวัญนิรันดร์นะครับก็เท้าแพลงช่วงปลายยกสุดท้ายแล้วนะครับ ก็เหลือเวลาประมาณอีก15 วินาทีก็เท้าแพลงนะครับก็ อีกก็เดินกระเพกลงมาแล้วก็นั่งวีลแชร์นะครับ
เดี๋ยวครับน้องชาย หายเหนื่อยยัง
น้อง เกมมันเป็นยังไงครับน้องพอจะบอกได้ไหมยกสามนี่รู้ตัวไหมว่าเราได้เปรียบอยู่หลายช่วงตัวแล้วนะ
รู้ตัวครับ
ยกสี่ทำไมออกไปชกแบบนั้นครับแฟนมวยถามมาหลายคนเลย
หมดครับ
ออกมาถอยที่ออกมาถอยนี่คือเราหมดอะนะ
ครับ
เดินอยู่ดีแต่ว่าทำออกมาถอยทำให้เกมนี่เป็นรองชัดเจนเลย
มันช็อตหรือว่าอะไรครับน้องมัน
มันช็อตครับ
ช็อตไปดื้อๆเลยใช่ไหม
ครับผม
ไปโดนอะไรอะถึงจะช็อตนะฮะ
รับแข่งนี้ครับ
อ๋อรับแข้งเยอะกลายเป็นช็อตไปเลย
แล้วส่วนขานี่ช่วงสุดท้ายครับมันเกิดอะไรขึ้นครับ
ครับ โดนถีบแบบแล้วนี่ขาไป ถีบครับ
อืมอันนั้นก็บวมเลยนะ
เสียดายไหมเกมกำลังได้เปรียบอยู่ดีๆมีอาชีพไหมน้อง
จะได้มากครับ ไม่มีครับ
สองครั้งที่ผ่านมาเราชนะเขาแต่ว่าครั้งนี้ทำให้ถิกไม่ได้ มีโอกาสไหมที่จะกลับมาเจอเขาอีกครั้งหนึ่งครับ สกอร์ตอนนี้เราได้เปรียบเขาอยู่ 2-1
ครับผม ก็มีโอกาสเจอครับ
ตรงไหนครับน้องที่ทำให้คิดว่าเป็นจุดเปลี่ยนของเกมที่ทำให้เราแพ้เนี่ย
รับแข่งครับ
รับแข้งช่วงยกสี่ครับ
ครับผม
ทำให้ยกห้านี่ออกมาไล่ยากสถานการณ์ก็ไปไกล ทำให้ หนักไปเลยทำอะไรอย่างไม่คิดแล้วก็มาโดนถีบจังหวะนั้น
ครับผม
ข้อเท้าพลิกอีก แฟนๆหลายคนพิมพ์มาให้กำลังใจเราเยอะเลยน้อง ฝากถึงแฟนๆที่ติดตามเชียร์เรานี้หน่อยครับ
ก็ขอโทษทุกคนครับ ที่ไอพีฟังครับ
ครับน้องก็เป็นกำลังใจสู้ต่อไปครับเดี๋ยวให้น้องปฐมพยาบาลครับ
อยากขอโทษใครเป็นพิเศษนะครับวันนี้ที่ทำให้น้อง
ขอโทษพลังแล้วก็ทีมงานและเทรนเนอร์ครับพี่ทุกคน
ครับอ่ะก็เป็นกำลังใจให้นะครับ
โอเคครับ สวัสดีครับน้องชาย
ครับ
เล่าเกมมาช่วงของเราวันนี้หน่อยครับ
ครับผม
เป็นไงวันนี้
ก็
เหนื่อยไหมถามบางครั้ง
เหนื่อยครับ
เหนื่อยเนาะเป็นไง1
ครับผม
2 3นี่รู้สึกอึดอัดไหมน้องชายเห็น
อึดอัดครับเพราะว่าหมัดเขาหนักครับต้องระวังหมัดเขา
เป็นเพราะหมัดอะนะ
ครับผม
ยก4ดีออกมานี่พี่เลี้ยงสั่งว่าไง
สั่งให้เดินครับเดินเตะครับ เดินเตะเดินถีบครับ เพราะเขาหมดครับ
เขาหมดอะนะเรารู้ช่วงจังหวะไหนที่รู้ว่าเขาหมด
ยกสี่ครับ ต้นยกสี่ครับก็ เห็นเขาออกอาการอันนี้ครับก็เลย
ก่อนออกอาการนี้เขาโดนอาวุธอะไรของเรา
เตะครับ
โดนเตะอ๋อรับ
ครับผม เขาน่าจะรับเยอะครับ
คิดไหมว่าเกมจะออกมาเข้าทางเราแบบนี้
ก็ คิดนะครับว่าแก้เกมมา
แก้เกมมาจากบ้านเลยเพราะว่าก่อนหน้านี้สองไฟต์เขาก็ชนะเรา
ครับผม ใช่ครับ
ช่วงยก3นี่เราไปโดนอะไรเนี่ยเราแบบรู้สึกว่าถอดหัวเลยนะ
ไหลหลุดครับพี่
อะ
ไหลหลุดครับ
อ๋อไหลหลุดเหรอ ข้างไหนน้อง
ข้างซ้ายครับ
ข้างซ้ายเนี่ยเนาะอ๋อไหลหลุดที่เราถอดหัวเลยนะ
ครับผม ครับ
โอ้โหแล้วก็เป็นรองเยอะด้วยตอนนั้น
ใช่ครับ
สุดท้ายแล้วก็ กลับมาพิชนะได้วันนี้มีอาชีพไหมน้องชาย
ครับ ได้20,000ครับ
อ๋อได้20,000จากใครครับ
จาก อาจารย์ครับอาชีพจากครับเซียนมวยครับ
บนล็อกกันเนาะ
ครับผม
ไม่เป็นไร วันนี้ถือว่าทำสำเร็จแล้วอยากขอบคุณใครเป็นพิเศษไหมครับ
ขอบคุณทีมงานโรงเรียนกีฬาโคราชทุกคนครับแล้วก็ดาบเมินครับที่ช่วยดูแลช่วยอะไรครับผมครับ
นี่นะครับก็เป็นกำลังใจให้แล้วก็
ยินดีด้วยครับน้องชาย
ครับขอบคุณครับ
ด้วยนะ
โอเค